ไม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อค่ะเมื่อพูกก็ได้เป็นวันเหลินสามมนเนี่ยแหละเมื่อในก็ได้อ่อนก็ก็มาเฮ็ดข้าวอย่าคุนี่ค่ะ พรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นเดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ทุกเดือนสามของขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ชาวไทยใหญ่เราก็จะทำจะเป็น ตามประเพณีแล้วเราจะทำข้าวอย่าคุวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้วันพระใหญ่นะคะ จะไปถวายตามวัดต่างๆค่ะ ถวายผู้อาวุโสบ้านบ้านเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ตอนนี้คือกำลังนึ่งไว้อยู่ค่ะข้าวอย่าคุเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะคะข้าวอย่าข้าวอย่าคุนี้คือเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่อย่างหนึ่งก็คือก็คือจะมีการทำทุกบ้านปีละครั้งนั่นเองค่ะ ทุกเดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำหรือสิบสี่ค่ำ สิบสี่ค่ำเขาก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะ เมื่อในก็เป็นวันผิดเมื่อพวกเลินมนเพราะฉะนั้นก็โปรแกรมเฮาค่ะได้ออนมาเฮ็ดข้าวอย่าคุนะคะตามไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีถั่วลิสงคั่วค่ะมะพร้าวขูดนะคะอ๋อค่ะอันเดเลยหังเฮียนก็โถโคค่ะเนาะเยาก็หมักเป้าค่ะ
ป่อป่อของข้าว
ค่ะแม่ ค่ะเตาไหลมา ถ้าทำไม่เยอะนะคะก็จะนึ่งพร้อมกับถั่วลิสงเลยนะคะกับข้าวเหนียวค่ะ จากนั้นก็ต้องมาคนด้วยกันนะคะนี่ต้องใช้แรงนิดนึงค่ะจนคนจนให้เหนียวเลยนะคะ
เอ้ยจะพูดไม่หนาวกัน
ใจเมียเหลียว
เออก่อนขึ้นนั่นจะพูดไม่หนาวกันนี่
กว่าเห็นแล้วยิบเลย
น่าใจเออมันอันขึ้นน่ะ
เห็นน้ำเยอะเดี๋ยวเหนียวไอ้ร้องยี่ปวนเนาะเห็นปวนไว้เขาอยากขวบเหนียวเลย
ฮะ
เขาเห็นปวนจากแขนไหน
เจ็ดไหนอ่ะนี่มีนะนี่ไม่
มาหาขวดเองนะ
กันไหนเออ
อะไรก็มีเหนียว เฮ้ยเข้ามาด้วย
ค่ะตอนนี้ก็คนเริ่มเหนียวแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปแล้วก็มะพร้าวขูดลงไปและน้ำอ้อยลงไปแล้วก็คนให้เหนียวอีกทีหนึ่งค่ะ ใส่พองถั่วลิ้นหมักเป้าขุดค่ะเนาะเย้าก็น้ำอ้อยค่ะเดี๋ยวให้นั่นก็ขึ้นเตาเตาแทงกำหนึ่งค่ะ
เฮีย
เลยลอยมันหนังแดด
เปิ้นตาน้ำมันเองเหรอ เออเปิ้นตาน้ำมันเหี่ยวถั่วลิดอ้อยเติ้งเหี่ยวมาอุ่นอ้อยเติ้งเหี่ยว บ่มีมาอุ่นเนี่ยบ่ไว้ไหน เดียวนั้นเนี่ยเนาะ น้องก็มีแค่นั้น มันดูไอ้คนคุยคนคุยอะไรมันนั่ง
น้ำตาลน้ำมันเนี่ยขึ้น
น้ำมันคือเช้าน่ะ ฮะ
อ้อยแน่แน่เนาะ
ข้าเช้านี่อ่ะ
นั่นเนี่ยมันคือแถมน้ำมัน
ใส่เอาอะ
มีอยู่ คือแถมล่ะ
โรยถั่วลิสงลงไปแล้วก็มะพร้าวขูดนะคะออค่ะออยหมักถั่วลินและหมักเป้าเนี่ยค่ะเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะหอมแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ นี่ตอนนี้ก็กำลังจะเอาไปให้เพื่อนบ้านนะคะเวลาทำอะไรนะคะก็จะให้เพื่อนบ้านบ้านโน้นบ้านนี้อะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเขาทำอะไรเขาก็จะให้บ้านเราอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนบ้านจะเป็นคนจีน ข้าวอย่าคุค่ะ
เออเลยทำไว้นะฮะ
เหลือสามเดมอนนะ
ก็มานะ
อ๋อค่ะ
อ่า
ไปให้เพื่อนบ้าน
ตั้งตั้งจะลุกจะละย้อนลุงภูเขาอ่ะป้าหู
คนนี้ก็มีอ่ะ ว่ามันนั่นเมื่อย้อนมาเอาคนพวกเอง
คุณบ่ใครจ่อยปวดบอกได้ปวดย้อนได้เปิดเดทอดลงไปแล้วก็
หลังจากทำเสร็จแล้วนะคะก็จะมาชิมกันค่ะทานกันเลย
เดี๋ยวเขา ก็เบื่อญาติญาติอีกเรื่อง
กินเฮ็ดยอก่อนกันว่ากินด้วยสองเซียมค่ะ
มันได้เบื่อมือย้อน
เต็มเต็มหวานหวานหลานเออหลานก็สุขก็สุข
เยี่ยมเสียบุ
สาธุแนมบันไผก็
ลุงผู้
แบบผู้เขา
ยายผู้เขาอันไหนน่ะ นางลาเขา
เนอะอันนั้นภาษาเขา
เขาคนนี้เขาปัดนั่น
อ๋อ
ปัง
มือมือก็เฮียเดี๋ยวขึ้นมือเลี้ยงเขาละแล้วมือ
จริง
มือ
ปันอ่ะ
จริงๆไปแจกนะคะมีมีอยู่ประมาณหกบ้านห้าหกบ้านเลย
ขึ้นเฮ็ดวันเดย์
สองเฮิรนสามเฮิรนสี่เฮิรนห้าเฮิรนหกเฮิรน
เคยเคย
อ่า
แต่เคยอยู่เคยอยู่
หกเฮิรนอ่ะ
นั่งอยู่เขาเด็ดอันนี้
ป้าเห็นอ่ะ
เออนั่งอยู่เขาเต้เนาะ
โอ้ยอยู่
นั่งอยู่เขาก็มาเฮ็ดด้วยเด้อ
เอ้ก็เป็นปลาเขาในลูกภูเขา
อันใหญ่ให้เปิ้ล
น้ำได้ว่ะเขา
อันใหญ่ให้เปิ้ล
เขาเอามาชามผีเป๋ปนันนำวะ เราได้เฮ็ดปลาเลี้ยง ไหนวะ เฮ้ยมีน้องปักหมัก
ตอนนี้
เปิ้นเฮ็ด
ไปไหน
ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะเราก็มานั่งทาน
เปิ้นเฮ็ดทำมันเจียมหัวหวาน แม่เลยเขา
อืม อร่อย
อร่อยอร่อยอ่ะเนี่ยไปมาคิดเนี่ยคิดคิดแล้วก็จุยร้านเขาก็อ้วนป้อนมีเกล็ดก่อยอ่ะ มีอูเนยกับมองจัง
เจมหวานว่าหวาน
กินข้าวกินทุเรียน ข้ามเย็นเลย
หวานเนาะ
โอ้มักอะไรกันมักเสียความมักสิ ถ้าหลินมีชาวบันเทียงป้าไปป้อยป้อ
มันเขาเจ้าเสียเหรอ ก็ถ้าเจ้าเสียเนี่ยมันมันมันหอมแรงเป็นน้ำมันถั่วมันเย็นอ่ะ
ฮัลโหลวงมาหันหัดเตาเด็โทรเลย
เออค่ะเมื่อเร็วก็กินเหย้าค่ะเนาะเฮ็ดเหย้าเฮ็ดข้าวอย่าคุเหย้ากินก็กินเหย้าเอาค่ะกำในก็
ข้ามลืมไป
เมื่อผู้ก็เหลือไปกันหรือที่ก้องก็ยาวค่ะเนาะอ่าตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ชิมแล้วอร่อยมากๆพรุ่งนี้ก็เหลือแต่จะไปถวายที่วัดนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นเหลินสามมนก็คือขึ้นสิบห้าค่ำของเดือนสามวันพระใหญ่นั่นเองค่ะพรุ่งนี้จะไปถวายที่วัดนะคะ
มันเดี๋ยวว่าลงนะมือ
งั้นเจอกันพรุ่งนี้ค่ะจะได้พบกันใหม่เมื่อพุธค่ะ บ๊ายบาย
เริ่มนึกเลยค่ะ